อ่าโอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมรายการ Ghost Gamer ที วี นะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft สอนการใช้คำสั่งใน Minecraft ทุก ทุกคำสั่งเลย สอนใช้คำสั่งทุกคำสั่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งแรกกันนะครับ คำสั่งแรกจะเป็นทับ game mode นะครับ game mode เอ่อ creative นะครับ ก็ได้แล้ว นะครับ แต่ว่าเราเป็น Windows สิบเหมือนเดิม งั้นก็เดี๋ยวผมจะทับ game mode survival เหมือนเดิม เฮ้ย mode game mode แล้วก็ S U survival อ่า แล้วก็คำสั่งต่อไปครับ เออว่ะ ไม่รู้ได้เกิดบ้านหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวมานะแป๊บนึง เอาละครับก็กลับมาต่อกันอีกแล้วกับ Minecraft เอ่อ Minecraft Mode ก็ผมจะสอนใช้คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เป็นคำสั่งที่เยี่ยม แต่ว่าผมไม่อยากจะทับคิวอ่ะ เออ ถ้าทับคิวแล้วกลัวว่าผมไม่ได้เกิดบ้าน งั้นเดี๋ยวผมจะลองนอนคืนนี้ อ้าว เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่จะเช้าแล้วตัวนี้ ไม่ มันจะเช้าแล้วผู้ชม ตื้อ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  งั้นเดี๋ยวเราจะมา งั้น เราลองดูนะครับ เราเก็บทุกอย่างก่อน อ่า เก็บทุกอย่าง เดี๋ยวผมเลื่อนไปนะครับตอนเมื่อเราเก็บของเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทับคิวเลย โอ้ตายเวลสิบแล้วนะ ทำไงดีวะเนี่ย เอ้ย ไม่ได้เวลแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อไม่ต้องสนใจครับ ทับเลย ทับ คิว อ้าว I L L M อ้าว M A อ้าว อ้าว ทำไมไม่ได้อะ อ๋อ หรือว่าต้องติดกัน M A M A เอ้า K E R เอ้า ทำไมไม่ได้อะท่านผู้ชม สงสัยคำสั่งนี้ก็ใช้ไม่ได้ แล้วจะเก็บของทำไมวะกูเนี่ย เดี๋ยวการทำก่อนนะครับผม ถ่านมา เอาไม้มา ท็อตมาด้วย นะครับสำหรับเอ้ย คำสั่งต่อไป ไม่ใช่ขาดตัวเอง คำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งเรียกไอเทม เห็นว่ามันมี ไอเทมนะครับผม เอ้ยอ้าว ค้างเฉย โอ้ อืมค้างเฉยเลย เฮ้ยคุณผู้ชมค้างเฉยเลย เอาใหม่นะ โอ พี คืออะไรวะ M M A K E R โอ้ไม่มีว่ะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ โอ พี หมายความว่ายังไงสำหรับวันนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย